สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษพัฒนพันเลิศนะครับ ชื่อเล่นชื่อพีท ก็ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่สาธิตจุฬานะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปเรียนต่อที่ BBA ธรรมศาสตร์นะครับ ตัวเองเนี่ยคือมีความสนใจด้าน Finance เนี่ยค่อนข้างมานานแล้ว แล้วก็ศึกษาด้านการลงทุนด้วย คือการที่มาจะได้มาฝึกที่ CLSA เนี่ยเป็นที่เป็นตำแหน่งพวก Analyst อะไรเนี่ยครับ ก็คืออยากที่จะ มาพัฒนาทักษะของตัวเองทางด้านการทำงานร่วมกับคนอื่น ทีมเวิร์กรวมถึงการที่จะได้รู้ว่าแบบว่าอาชีพด้าน Analyst เนี่ยครับหรือว่าอาชีพด้าน อยู่ใน investment group อะไรพวกนี้ครับคือทำอะไรบ้าง เพราะว่าจากการที่ไปศึกษามาเนี่ยคือที่ CLSA ก็ได้มีการทำฟอรัมต่างๆ เจอกับนักลงทุนใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะสามารถฝึก skill อย่างอื่นได้ อาจจะมีทักษะการที่จะ สื่อสารเพิ่มทักษะการสื่อสารนะครับ แล้วก็ตัวผมเนี่ยก็มีค่อนข้างมีสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษค่อนข้างดี ดังนั้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะเข้าไป ศึกษาที่ CLSA ครับ